หนองผักกูด ย่างเข้ากายเดือนมีนา อากาศในประเทศไทยเริ่มถอดทิ้งความหนาวเย็นก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน และจะเต็มรูปแบบในช่วงเมษาคืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แม้จะพูดเช่นนั้น แต่ความอบอ้าวในยามเช้าของวันนี้ ที่แม้จะไม่ออกไปยืนอยู่กลางแจ้งให้แดดแผดเผา ผิวกายก็ร้อนเผาจนแสบไปหมดเช่นนี้ เป็นการยืนยันว่า ปีนี้อาจเป็นอีกปีที่บ้านเราจะพบกับความร้อนถึงขนาดมีคนตาย เช่นเดียวกับเมื่อถึงฤดูหนาว คนก็หนาวตาย ออกข่าวให้เห็นเป็นที่หดหู่ ข้าพเจ้าเคยเป็นคนกรุงคนเมือง ใช้ชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ในแต่ละวัน โดยโลดแล่นตามกระแสสังคมที่ผันผวน กระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มีคำพูดสวยหรู เรียกว่าจุดอิ่มตัว ใช้เงินก้อนที่เก็บหอมรอมริบมาตลอดเกือบ10 ปีจากการทำงาน ซื้อที่ดินพร้อมบ้านหลังเล็กๆอยู่ในแถบชนบท หน้าบ้านเป็นถนนลาดยางเส้นเปี่ยว ถัดไปเป็นท้องไร่ท้องนา แล้วภูเขาใหญ่เป็นฉากหลังจางๆ หลังบ้านเป็นป่าละเมาะทอดยาว ที่หากเดินตรงไปสักครึ่งกิโล จะพบลำห้วยตื้นเขิน น้ำมีเพียงครึ่งแข้ง แต่กลับไหลเอื่อยไม่เหือดแห้งตลอดทั้งปี ถัดจากลำห้วยสายนั้นเป็นตีนเขาใหญ่อีกลูก ที่นั่นเป็นแหล่งอาหารของทั้งนายพรานและคนหาของป่า แน่นอนว่าเกือบ4 ปีที่ข้าพเจ้าฝังตัวอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าเองก็มีวิถีชีวิตแบบนั้นเช่นกัน คนแถวนี้เรียกข้าพเจ้าด้วยฉายาที่ตั้งให้ตามถิ่นฐานหน้าที่การงานเดิมว่า ไอ้คนเมือง มันไม่ใช่คำดูถูก แต่หากจะให้พวกเขาเรียกชื่อข้าพเจ้า ซึ่งชื่อเล่นและชื่อจริงมีเพียงชื่อเดียวว่า กฤษณพงษ์ เห็นทีจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินไปเสียหน่อย วันนี้ไปที่ไหนละไอ้ก่อย ข้าพเจ้าร้องถามชายวัยกลางคน รูปร่างผอมสูงในชุดพรางขาดๆที่เดินแบกเป้ถุงถักสะพายบราวนิ่ง A5 กระบอกเก่าเดินผ่านหน้าบ้าน ผู้ถูกเอ่ยทักหันมามองยิ้มน้อยๆ หนองผักกูด ไปดูหมู สีหน้าชักชวนและกิริยาที่หยุดนิ่งรอคำตอบของไอ้ก๋อยเป็นการถามโดยไม่ใช้วาจาว่าจะไปด้วยไหม แน่นอนวันนี้เป็นวันว่างของข้าพเจ้าซึ่งความจริงต้องตอบว่าว่างมาแล้ว 4-5 วันการจะไปนั่งพกหมูกับไอ้ก๋อยจึงเป็นทางออกเดียวที่จะหนีห่างความเบื่อหน่ายได้อย่างดีเยี่ยม ใช้เวลาเพียง10 นาทีข้าวของจำเป็นและปืนประจำกายของข้าพเจ้าก็อยู่บนบ่า เราสองคนเดินบ่ายหน้าหักเลี้ยวซ้ายลัดป่าละเมาะหลังบ้านไปเงียบๆไม่นานก็ถึงริมห้วย ไอ้ก๋อยนั่งยองๆกรอกน้ำในห้วยใส่ขวดน้ำอัดลมขนาด 1.25 ลิตรและข้าพเจ้าเองก็เช่นกันหากกระทรวงสาธารณสุขมาเห็นเขาคงร้องเสียงหลงแล้วคงบอกด้วยเสียงตื่นเหมือนเห็นเรากำลังกรอกยาพิษใส่ขวดว่า น้ำในห้วยไม่สะอาดนะคะไม่เหมาะสำหรับดื่มกินโดยไม่ต้ม และไอ้ก๋อยก็คงตอบกับเสียงเหนื่อยหน้าตายตามฉบับคนไม่สนโลกว่า ผมกินมา 20-30 ปีไม่ยักกะตาย เดินเลาะห้วยประมาณครึ่งชั่วโมงเราสองคนก็เบี่ยงสายไต่ขึ้นตามความชันของภูเขาผ่านเถาสะบ้ามอนที่เลื้อยลดคดเขียวขึ้นไปก่อเขียวยังคาคบตะแบกที่แทรกตัวอยู่ในหมู่ไม้เต็งรังผ่านดงหวายป่าที่รกครึ้มเรียงราย หนามของมันพร้อมจะเกี่ยวเนื้อหนังเสื้อผ้าหากเดินโดยไม่ระวัง ผ่านพุ่มเล็บเหี่ยวที่ขึ้นสลับกับสามเสือ ไอ้ก๋อยก็พาข้าพเจ้ามายืนหอบหายใจถี่อยู่บนมอเตี้ยๆเอาตอนเกือบ10 โมง มองไปด้านล่างเห็นเป็นดงผักกูดที่ขึ้นปกคลุมหนองน้ำตอนหนึ่งที่นี่เองที่คนถิ่นนี้เรียกกันง่ายๆไม่ซับซ้อนว่าหนองผักกูด ตามชื่อภูมิประเทศและสิ่งรอบข้างซึ่งมีให้เห็นเด่นชัด ใหม่ๆเลยละไอ้คนเมืองเอ้ยน่าจะก่อนหน้านี้สักครึ่งชั่วโมงได้ ไอ้ก๋อยครางออกมาอย่างพึงพอใจเมื่อนั่งยองๆมองรอยหมูที่ย่ำดินอ่อนไว้เป็นเทือก ข้าพเจ้าใช้ความชำนาญที่พรานพื้นถิ่นสั่งสอนวัดขนาดคร่าวๆหมูตัวนี้น่าจะสัก 6-7 กรัมเป็นอย่างต่ำเรียกว่าใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียว ไอ้ก๋อยชี้ให้ข้าพเจ้าดูพุ่มเฟิร์นที่ขึ้นเขียวครึ้มอีกฝั่งหนองบอกว่าที่ตรงนั้นน่าจะนั่งซ่อนตัวอยู่ได้โดยปลอดภัยและมุมของมันจะมองเห็นหนองแห่งนี้ได้ชัดเจน ส่วนตัวไอ้ก๋อยจะปีนขึ้นไปอีกฝั่งนั่งอยู่ใต้ต้นมหาหำวิถีกระสุนของเราทั้งคู่จะไม่มีทางโดนกันหากเกิดการยิงขึ้น เมื่อตกลงกันไปที่เรียบร้อยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปนั่งตามที่ของตนเองรอคอยเวลาให้หมูป่าเจ้าของรอยหรือไม่ก็ตัวอื่นในฝูงกลับมาเล่นตมอีกครั้ง ผ่านไป 3-4 ชั่วโมงที่ข้าพเจ้านั่งนิ่ง มีบ้างที่สะดุ้งโหยงแหงนหน้ามอง เมื่อขางงอกร้องทักอยู่เหนือหัว น้ำในหนองซึ่งควรจะเป็นที่พึ่งให้สัตว์น้อยใหญ่มาลงกินอยู่เป็นนิจ แต่จากสายเป็นบ่ายและล่วงเข้าสู่เย็นยำข้าพเจ้านั่งนิ่งอยู่แบบนั้นโดยไร้วี่แววของหมูใหญ่ แม้แต่ลูกหมูและสัตว์อื่นก็ยังไม่เห็น ข้าพเจ้าเกือบจะถอดใจอยู่แล้ว เพราะยามนี้ก็แดดร่มลมตก พื้นที่โดยรอบเริ่มสลัวรางเข้าไปทุกที จะลุกไม่ลุกแหลอยู่นั่นเอง เสียงย่ำเท้าลุยป่าเป็นจังหวะคุ้นหู ก็แว่วมาจากแนวป่าด้านข้าง ทันทีที่หันไปมองก็ต้องตกอยู่ในอาการฉงนสนเท เงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งเดินเยื่องย่างเข้ามาโดยไม่มีท่าทีจะระแคะระคายเลยว่า ห่างออกไปไม่ถึง20 เมตรมีข้าพเจ้านั่งอยู่ ท่าทางของเขาคนนั้นดูแปลก เดินตรงมายังหนองโดยแขนสองข้างแนบลำตัว นั่นไม่น่าแปลกใจเท่ากับที่เขามาในสภาพไร้เสื้อผ้าอาภรณ์ปกปิดร่างกาย เนื้อตัวมอมแมมมองเห็นได้ทุกสัดส่วน มาถึงขอบหนองก็ทิ้งตัวลงคานสีขา ก้มหน้าดูดกินน้ำเหมือนสัตว์หน้าขน สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าฉุกคิดได้คือ นั่นมันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วกระมัง พันเสียงปืนแผดลั่นสนั่นดงมาจากทางด้านของไอ้ก๋อย พร้อมเสียงร้องแปลกๆ ร่างกายที่กำลังก้มกินน้ำสถานวาบเอียงวูบ ข้าพเจ้าหวีดร้องเฮ้ย สุดเสียงเมื่อสำนึกได้ว่าไอ้ก๋อยยิงคนเข้าให้แล้ว แม้จะสงสัยในกิริยาของคนผู้นั้น แต่ภาพที่เห็นทันทีที่สิ้นเสียงปืนคือ ร่างของเขาสุดหวบนอนชักกระตุกกับผืน ข้าพเจ้าดีดตัวขึ้นทันทีด้วยอาการตื่นตระหนก ไอ้ก๋อย นั่นมันคน แกยิงทำไม ไอ้ก๋อยไม่ตอบ แต่ข้าพเจ้ามองเห็นเงาของแกวิ่งไต่ลงมาตามเนิน มาถึงก็มองข้าพเจ้า ซึ่งจ้องกลับหน้าตื่นด้วยสายตาฉงนปนดูแคลน เมาใบเฟืองหรือไงไอ้คนเมือง นี่มันหมู คนที่ไหน ข้าพเจ้ามองตามปลายนิ้วชี้แล้วก็ต้องล้มทั้งยืน ร่างที่นอนนิ่งลืมตาลิ้นห้อยอยู่นั้น คือหมูใหญ่ตัวหนึ่ง แผลบริเวณสีข้างซ้ายห่างจากซอกขาหน้า3 นิ้ว เป็นสาเหตุของการตายอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วคนบ้าแก้ผ้าเมื่อครู่เราหายไปไหน จะว่าข้าพเจ้าตาฝาดก็ไม่น่าใช่ เพราะเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามา จนกระทั่งก้มลงกินน้ำและถูกยิง คนเราจะตาฝาดได้เป็นฉากๆยาวเป็นนาที2 นาทีได้เชียวหรือ ลำซางขนาดต้นแขนยาวเกือบ3 เมตรถูกตัดสอดเข้าระหว่างสองขาหน้าและหลังของหมูใหญ่ที่ถูกมัดติดกัน ไอ้ก๋อยหามหัวข้าพเจ้าหามท้ายเดินตัดป่าหญ้าความสลัวรางไปยังลานดินเยื้องกองซางคืนนี้เราคงต้องนอนกลางป่าเพราะการจะแบกหมูลงเขาท่ามกลางความมืดไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนัก แกยังสงสัยเรื่องเมื่อเย็นอยู่หรือ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกคงโดนเข้าแล้วละ นี่อย่างน้อยบางคนถึงกับเอาชีวิตไม่รอดก็มี โดนอะไร ข้าพเจ้าถามเสียงตื่นเมื่อไอ้ก๋อยเอ่ยออกมาเช่นนั้นอีกฝั่งยังไม่ตอบในทันทีชะโงกตัวคีบกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำที่กำลังเดือดพล่านออกไปพักไว้ที่หินใหญ่ก้อนหนึ่งก่อนยื่นซองกาแฟสำเร็จรูปให้ข้าพเจ้าแล้วเอ่ยเสียงเรียบ ก็อาถรรพ์ของหนองผักกูดนะสิจะเอาอะไรเสียอีก ไอ้ก่อยเล่าว่า หนองผักกูดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งหลายๆดงอาถรรพ์บนเขาลูกนี้มีเรื่องเล่าเมื่อนานมาแล้วว่า หนองแห่งนี้ผีดุมาก สาเหตุจากเมื่อก่อนที่แห่งนี้เคยเป็นหมู่บ้านและบริเวณหนองผักกูดก็เป็นป่าช้าฝังผี บ้านที่ว่าล่มสลายด้วยเหตุผลเดียวกับบ้านป่าบ้านดงส่วนใหญ่คือถูกหาลงกินคนตายกันเป็นบือไม่มีเหลือรอดเลยสักชีวิตเดียว หมู่บ้านด้านนอกต่างหวาดกลัวที่จะพากันเข้ามากินในสถานที่แห่งนี้ ด้วยว่าครั้งไหนครั้งนั้นเข้ามาเป็นต้องเตลิดหนีเพราะผีคนในหมู่บ้านหลอกหลอน บ้างมาในสภาพชาวบ้านธรรมดาธรรมดามีเลือดมีเนื้อเดินโซซัดโซเซเข้ามาขอข้าวขอน้ำกับนายพรานที่ค้างอ้างแรมในป่า พอยื่นให้ก็ส่ายหน้าบอกด้วยเสียงเย็นยะเยือกแหบพร่าว่ากินไม่ได้ และเมื่อพรานเจ้าของข้าวถามว่าทำไมกินไม่ได้ ชาวบ้านคนนั้นจะมองหน้าฉีกยิ้มกว้างจนมุมปากจดข้างแก้มอวดฟันฟางเหลืองค้ำดำครับฉาบทับด้วยเลือดเสียเลือดเน่าพร้อมทั้งแหวกเสื้อให้เห็นเนื้อหนังส่วนหน้าอกและช่วงท้องที่นอนเนื้อหนังหลุดล่อน ตับไตเครื่องในไส้ม้ามเบียดเสียส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาวคล้าคุ้งฟุ้งกระจายจนแทบจะอาเจียน เห็นแบบนั้นต่อไปให้เป็นพรานที่มีใจเห็นแค่ไหนก็ต้องเตลิดวิ่งฝ่าความมืดกิ้งตกเขาแข้งหักขาหันไม่ก็ตายอนาถก็มีไม่น้อย บ้างก็แกล้งแปลงเป็นคนบ้านเดียวกันเดินนำชาวบ้านที่มาเก็บเห็ดให้เห็นหลังไวๆ ร้องเรียกก็ไม่หันไม่ขานและไม่ยอมรอชาวบ้านคนนั้นเดินตามจนเมื่อยแข้งเมื่อยขาหมดแรงแล้วหลับไปมาตื่นอีกทีเมื่อคนอื่นๆในหมู่บ้านร้องเอะอะโวยวายว่าเจอแล้วเจอแล้วซ้ำตนเองยังอยู่ในสภาพอิดโรยเต็มที พอถามเอาความกันจึงรู้ว่าตนนั้นหายเข้าป่ามา 3-4 วันโดยไม่รู้ตัว อีกเรื่องเล่าก็บอกว่า หนองผักกูดแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของเสือสมิงอดีตเป็นจอมขมังเวทเนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปได้ตำราวิชาเสือสมิงกล่าวคือ หากเรียนจนครบจบถ้วนขบวนความจะสามารถแปลงกายเป็นเสือได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาเฝ้าเรียนท่องบนจดจำพระคาถาแต่ละตัวแต่ละบรรทัดอย่างตั้งใจโดยไม่รู้เลยว่าไอ้วิชาค่อยๆแฝงเข้าไปกัดกินจิตใจจนลืมความเป็นมนุษย์ เขากลายเป็นมารเป็นเสือสมิงและเตลิดเข้าป่าไปในที่สุด ญาติพี่น้องออกมาตามหาหวังว่าจะช่วยเหลือแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครได้พบ กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมีคนพบศพของชาวบ้านที่หาของป่าบ้าง นายพรานบ้างถูกเสือขบตายและกัดกินเนื้อหนังอยู่ในป่าแห่งนี้ จนมีพรานผู้เก่งกล้าทั้งอาคมและวิชาพรานอาสาเข้ามาปราบสมิงให้แล้วก็ทำได้สำเร็จเสียด้วย ซึ่งที่เล่ามานั้นก็เป็นเพียงตำนานและเรื่องเล่า ตัวไอ้ก๋อยเองอยู่มาจนอายุย่างเข้าเลขสี่กว่าครึ่งยังไม่เคยพบพาน เข้ามานั่งพกหมูพกไก่กินนอนแรมวันแรมคืนที่นี่คนเดียวตั้งไม่รู้กี่ครั้งไม่เคยได้เจออาถรรพ์ใดๆเลย ไอ้ก๋อยเล่าจบก็หัวเราะแห่ๆไม่รู้สึกอะไรแม้จะบอกว่าข้าพเจ้าคงถูกอาถรรพ์เล่นงานเข้าแล้วกระมัง แต่จากน้ำเสียงและท่าทางบอกอย่างชัดเจนว่า ไอ้ก๋อยคิดว่าข้าพเจ้าตาฝาดและยิ่งระเบิดเสียงหัวเราะหนักเข้าไปอีกเมื่อเห็นความตื่นกลัวที่แสดงออกทางสีหน้าและแววตาของข้าพเจ้าในยามนี้ นกระวังภัยร้องทักเป็นระยะ ดวงเดือนคล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตกพักใหญ่แล้วเสียงกรนเป็นจังหวะสม่ำเสมอของไอ้ก๋อยดังมาจากอีกฟากของกองไฟ ข้าพเจ้าหมดปัญญาจะข่มตาหลับลงได้หาใช่เพราะเสียงกรนนั้นแต่เพราะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวของหนองผักกูดต่างหาก เสียงเหมือนคนเคี้ยวอะไรบางอย่างและครางในลำคอด้วยอาการพึงพอใจแว่วมาจากปลายเท้าซึ่งเราทิ้งหมูใหญ่เอาไว้ตรงนั้น ข้าพเจ้าผงกศีรษะขึ้นมองก็ต้องเบิกตาโพลงเมื่อเห็นว่าเหนือซากหมูป่ามีใครคนหนึ่งกำลังกัดกินเนื้อหนังกินด้วยความอร่อยอร่อย สัญชาตญาณบอกในเสี้ยววินาทีว่านั่นไม่ใช่มนุษย์ทั้งท่าทีที่ราวกับสัตว์ล่าเนื้อเจอซากเหยื่อและลงมือขบกิน ทั้งในตาแดงวาบดุจแสงเทียนที่สะท้อนกลับมาให้เห็น ทั้งกรงเล็บยาวแหลมที่จิกลงไปในหนังหมูป่าที่แสนหนาได้อย่างง่ายดาย ภาพรวมต่างๆนั้นกระตุ้นเร้าให้ข้าพเจ้าฉวยเอาลูกซองเดียวสตีเว่น94ที่ซื้อต่อจากผู้ใหญ่บ้านมาประทับเล็งโดยไม่รู้ตัว ร่างเปลือยเปล่าที่กำลังกัดกินซากหมูป่าสบตากับข้าพเจ้าราวกับจะรู้ว่าวินาทีต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เขาขบซากหมูป่าจนจมเขี้ยวแล้วค่อยๆลากถอยหลังออกไปช้าๆในขณะที่ข้าพเจ้าก็ยังเอาแต่เล็งปืนค้างไว้แบบนั้น ในตาสีแดงวาบที่จ้องมาเหมือนจะเป็นสะกดประหลาดที่พรากเอาสติสัมปชัญญะของข้าพเจ้าออกไปจนหมดสิ้น พลันข้าพเจ้าเกิดได้สติเพราะเสียงนกระวังภัยร้องเตือนขึ้นอีก ในเสี้ยววินาทีต่อมานิ้วชี้ขวาซึ่งสอดอยู่ในโครงไกเหนียวเข้าหาตัวโดยอัตโนมัติ เปรียง เสียงปืนแผดลั่นตามด้วยเสียงร้องประหลาดของสัตว์ที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินตามมาด้วยเสียงป่าแตกไกลออกไป ไอ้ก๋อยผวาดีดตัวขึ้นพร้อมปืนในมือเหลียวซ้ายและขวาด้วยอาการตื่นตระหนกก่อนหันมาหาข้าพเจ้าถามว่าอย่างไร คะ คนประหลาดคนกินหมูป่า ข้าพเจ้าตอบออกไปโดยที่สมองยังไม่สามารถเรียบเรียงคำตอบที่แน่ชัดได้ ไอ้ก๋อยมองหน้าข้าพเจ้านิ่งอยู่นานก่อนถอนหายใจยาวบ่นพึมพำอะไรสักอย่างแล้วจู่ๆแกก็ร้องลั่นขึ้นด้วยความตกใจ ทำไมซากหมูไปอยู่ตรงโน้น ก็คนไงคนที่ฉันยิงเมื่อครู่มันลากเอาไป คำตอบครั้งที่สองก็ยังมั่วไม่ต่างจากครั้งแรก ข้าพเจ้าและไอ้ก๋อยลุกไปส่องไฟดูก็เห็นว่าซากหมูถูกลากโดยสัตว์ชนิดหนึ่งออกไปจากจุดเดิมเกือบ 4-5 เมตรซ้ำยังมีรอยกัดกินจนเนื้อหนังแหว่งวินหายไปเท่าฝ่ามือ แต่เมื่อไอ้ก๋อยสำรวจดูโดยรอบอย่างถี่ถ้วนแกก็ทำเหมือนคนสำลักน้ำออกมาจนข้าพเจ้าตกใจ อะไร ระรอยดูรอยตีนนี่ ไอ้ก๋อยบอกทั้งชี้มือทั้งสองไฟไปที่ผืน ข้าพเจ้ามองตามพินิจดูก็เหมือนเป็นรอยยุบอันเกิดจากสัตว์ชนิดหนึ่งย่ำลงไปขนาดของมันใหญ่เท่ากับฝ่ามือกลาง มีรอยใหญ่หนึ่งรอยที่ถูกล้อมด้วยรอยเล็กๆ5 รอย เมื่อเห็นความสงสัยในสีหน้าไอ้ก๋อยจึงบอกด้วยการปากคอสั่น นะ นี่มันรอยเสือแล้วก็ไม่ใช่เสือธรรมดาด้วย มันเป็นรอยเสือเย็นรอยเสือสมิง อาการที่บอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นจากสีหน้าของไอ้ก๋อยเล่นเอาข้าพเจ้าขนหัวตั้ง เมื่อครู่ที่ข้าพเจ้ายิงออกไปนั้นลูกปืนฝังเข้าไปในซากหมูป่าทุกเม็ดไม่มีออกไปที่อื่น หากเป็นอย่างที่ไอ้ก๋อยว่าจริงแสดงว่าเสือสมิงนั้นยังมีชีวิตอยู่และไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยด้วย ตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งรุ่งเช้า พวกเราไม่ได้หลับได้นอนกันอีก เห็นแสงตะวันลำไรเท่านั้น เก็บข้าวของแบกหมูกับหมู่บ้าน เรื่องสมิงที่พบเมื่อคืนไอ้ก๋อยเอาไปหารือกับผู้ใหญ่บ้านและพรานคนอื่นๆว่าจะเอาอย่างไรดี ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นไม่ต้องถาม จ้างสักกี่หมื่นกี่แสนก็ไม่ขอเข้าไปเหยียบอีกแล้ว หนองผักกูดที่ว่าก็อาถรรพ์มันแสดงตัวอย่างเด่นชัดขนาดนั้นกลับเข้าไปอีกก็โง่เต็มทน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ หนองผักกูด ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ